สวัสดีครับ อยู่กันในเกม LOC กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้นะครับไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ ก็ ต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยครับไม่ได้เข้ามาเล่นนานมากแล้ว น่าจะร่วมๆเดือน 2 เดือนได้แล้วนะครับ แล้วก็ไม่คิดว่า เกมนี้นะครับจะสามารถ ยืนอยู่ได้ยาวขนาดนี้เลยนะ เพราะว่า คือ พยายามสังเกตการอัปเดตในแต่ละครั้งเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่มีอะไรมากมาย แล้วก็คอนเทนต์หลาย ๆ อย่างเนี่ยนะครับที่ควรจะต้องอัปเดตแล้วเนี่ยก็ยังค้างอยู่นะ ยังไม่ได้มีการอัปเดตอะไรนะครับ แต่ว่าก็มีการเพิ่มตัวละคร ใหม่ ๆ เข้ามาบ้างนะครับ ปรากฏว่าเกมนี้อยู่ได้ หลายเดือนแล้วนะ ตั้งแต่ ผมเข้าเกมนี้มาช่วงแรก ๆ นะครับ ตั้งแต่ต้นปีนะประมาณสักเดือน 2อะ จนตอนนี้เนี่ยเดือน 8 ไปแล้วอะครึ่งปีแล้วอะนะครับ ก็ถือว่าเกมพิสูจน์ตัวเองได้พอสมควรเลยนะครับ เป็นเกม NFT Play to Earn อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เป็นเกมแนว Turn Base นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆหลาย ๆ คนที่ เข้ามาใหม่นะครับ อาจจะยังไม่รู้จักเกมนี้นะครับ ก็เป็นเกมที่มีภาษาไทยด้วย นะครับ แต่ว่า คิดว่าภาษาไทยแปลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลย เล่นเป็นภาษาอังกฤษดีกว่านะครับ แต่ว่า จากที่ คลิปล่าสุด ที่ผมทำไปเนี่ยนะครับ น่าจะหลายเดือนที่แล้วนะครับ ก็คือตัว Arena เนาะตรงนี้เนี่ยนะครับ ตอนนั้นยังไม่มีอะไรอัปเดตเยอะเลยนะครับ เราเล่นได้เฉพาะแค่อันนี้เนาะ แต่ตอนนี้นะครับเราสามารถเล่นอันอื่นได้ด้วย นะครับ แล้วก็ Create เล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะ อันนี้น่าสนใจนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เข้ามาลองเล่นเลยนะ เพราะเพิ่งจะกลับมา พอดีเห็นคลิปของเพื่อนๆนะครับทำมาแล้วก็เราก็อยากลองเล่นดูนะเพราะว่ามีตัวละครใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับเราก็ได้ลองซื้อ เพราะว่า ไม่ได้เข้ามานานแล้วอะนะครับ ก็เอาเงินที่มีอยู่น้อยนิดอะนะครับ ก็เลยมันค้างอยู่ในบัญชีนะครับ ก็เลยเอามาซื้อตัวละครใหม่นะครับ ซึ่งเป็นตัวนี้ครับนี่ครับเข้ามาใหม่ จากเดิมเมื่อก่อนถ้าจำกันได้นะครับ จะมีอยู่แค่ 3 ตัวเนาะ นะครับ จะมี แคสซิโอเปียนะครับ เซพิอุสนะครับ แล้วก็ฟีนิกซ์เนาะแต่ตอนนี้เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ เป็นดราโก้เพิ่มเข้ามานะครับ เป็น Warrior นะ แล้วก็ผมได้ซื้อตัวนี้ไปนะครับ ด้วยราคา 132 USDT นะครับ ก็น่าสนใจนะตัวนี้แล้วก็ลองคำนวณดูแล้วนะครับ ปันผลที่เขาให้มาต่อวันเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะถือว่าโอเคมากเลยแหละ นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยอยากลองเล่นดูดูดิครับ มีหลายระดับนะ แล้วก็อย่างตัวอื่นนะครับ ตัวเนี้ย แคสซิโอเปียเนี่ย ก็มีหลายระดับมากขึ้นนะครับ จริงๆเพื่อนๆหลายๆคนที่เล่นต่อเนื่องอยู่นะครับก็คงจะรู้อยู่แล้วล่ะนะครับว่าตรงเนี้ยเขาเพิ่มมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าผมเองเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเพิ่งจะมาสำรวจดูพร้อมๆกับเพื่อนๆแล้วก็ พอซื้อตัวดราโก้มานะครับ เมื่อกี้ลองอัพเลเวลไปหน่อยนึงเดี๋ยวจะอัพเพิ่มขึ้นไปอีกนะตัวนี้นะตอนนี้อัพไปเลเวล11นะครับก็คงจะอัพให้มันตันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคงจะเอาลงมาในทีมนะครับเลเวล13แล้วนะกดไปเรื่อยๆก่อนนะกดตรงนี้นะ ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวคงจะเอามาใส่ในทีมนะครับ นะ อาจจะช้านิดนึงนะครับขั้นตอนตรงนี้นะ เผลอๆอัพจนเงินหมดนะครับ70 กว่าละ นี่กดย้ำๆๆๆๆเลยนะ คือไม่ได้เข้ามาเล่นนานแล้วนะครับ ก็อาจจะช้ากว่าคนอื่นๆหน่อยนึงนะ เดี๋ยวคงจะต้องเริ่มไต่แรงค์ใหม่แล้วกันEXP หมดแล้วครับ จบที่102นะครับ102อาจจะจัดทีมใหม่หน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวลองดูจริงๆก็จำไม่ค่อยได้แล้วว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงแล้วกันตรง Profit นะ ตรง Profit เดิมนะครับเราจะมีแคสซิโอเปียใช่ไหมครับ ตอนนั้นได้จากกิจกรรมมาด้วยนะครับก็คือจะให้2วันเนาะ แล้วก็ตัวนี้ซื้อมานะครับได้10วันใช่ไหมครับ ตัว ซิฟิอุสนะครับได้มา คือตัวเนี้ยนะครับ cycle ของเขาก็คือ เราสามารถเคลมได้ทั้งหมด70 วันนะครับแต่ว่าตอนนี้68แล้วจริงๆมันควรจะจบนานแล้วแต่ว่าเนื่องจากไม่ได้เล่นเลยนะครับไม่ได้เข้ามากดเลยเพราะว่ามันต้องกดทุกวันนะกดรับกดเคลมทุกวันนะครับก็ ยังไม่ได้มากดเลยแต่เดี๋ยววันนี้นะครับก็เดี๋ยวน่าจะ กดเคลมตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ของดราโก้อีกตัวหนึ่งนะครับของดราโก้จะได้เยอะหน่อยเนาะตัวนี้ได้วันละ10เหรียญเลยนะ 10.8 เหรียญ LOCC นะครับ โอเค ทำอะไรต่อดีล่ะ จำไม่ค่อยได้แล้วนะครับว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้างนะ แป๊บหนึ่งนะครับ Guild Champion นะครับ ฮีโร่ โอเค field เนี่ย อันเนี้ยเราก็ยังสามารถที่จะขุดได้นะครับ อาจจะมีโอกาสได้เหรียญด้วย ส่วนตรงเนี้ยก็ยังไม่เปิดนะ พวกฟังก์ชันตรงเนี้ยนะครับ ยังไม่เปิด นี่ก็ยังไม่เปิด นี่ก็ยังไม่เปิดนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดู Arena กันหน่อยนะครับ ตรงนี้เป็นDaily Competition นะครับ Challenge นะครับ กดไปที่ Challenge นะครับ อ่ะ จัดทีมนะครับ ก็เดี๋ยวเอาดาโก้มาแทนตัวไหนดี คืออยากลองนะครับว่าดาโก้เขาเก่งขนาดไหนนะ เดี๋ยวนะ สักครู่นะครับ เอ๊ะ เราเอาดาโก้มาเล่นไม่ได้เหรอ ทำไมมันไม่มี สักครู่นะครับ อันนี้สงสัยมาก เดี๋ยวนะ แล้วตรงนี้ล่ะ Challenge อ๋อ นี่ไง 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 ขอโทษทีครับ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวขอลองสู้แบบนี้ก่อนนะ เอาตัวนี้ออกมาก่อนละกันนะครับ ตัวนี้เข้าไปแทน อ่ะ ลองดูครับ ลองสู้ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ เกมนี้เป็นเกมแนว Turn Base นะครับ แล้วก็เป็นเกมแนวตั้งนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นบนมือถือเนี่ย มันจะต้องตั้งมือถือเล่นนะ แต่ว่า บางเครื่องนะครับ สามารถที่จะปรับเป็นแนวนอนได้ อย่างของผมเองเนี่ยนะครับ เป็นของ Samsung เนาะ มันจะมีฟังก์ชันในการปรับให้เป็นแนวนอนได้นะครับ เพราะว่าถนัดเล่นแนวนอนมากกว่านะครับ แต่ว่ามันก็จะเหลือขอบด้านข้างค่อนข้างเยอะนะ ถ้าเพื่อนๆถนัดเล่นแนวตั้งเนี่ย มันก็จะได้ภาพที่เต็มกว่านะ โอเค ยังไม่ได้ดูความสามารถของดาโก้เลยนะว่า มีความสามารถเป็นยังไงบ้าง โอเคอ่ะชนะไปละเดี๋ยวลองจัดทีมใน เมื่อสักครู่นี้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ ไปที่เมืองนะไป arena นะ แล้วก็ challenge เลยนะครับ สงสัยเหมือนกันนะครับ ว่าทำไมเอาดราโก้เข้ามาไม่ได้นะ เขาไม่ให้เอามาแข่งในนี้หรอ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนรู้นะครับก็คอมเมนต์บอกกันนิดนึงนะ อยากรู้จังเลย เนี่ยเอามาเป็นในทีม defense ก็ไม่ได้อะ มันไม่ได้จริงๆอะเพราะอะไรอะ ไม่มีจริงๆอะ แปลกดีอ่ะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลองสู้เอาทีมเดิมนั่นแหละทีมเดิมของเรานะครับเดี๋ยวลองสู้ดู นะครับ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ยังสู้ได้อยู่หรือเปล่านะลองสู้ดูนะ เราเจอกับ ทีมพลัง 1,000 โทษที 142.68K นะ ก็ แสนกว่าๆนะพลังแสนกว่าๆของเรา 260,000 นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยนะครับเราไต่แรงไม่ค่อยขึ้นนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังจะขึ้นอยู่ไหม เราก็จะค้างอยู่ตรงนี้มาสักพักหนึ่งอะ โอเค เดี๋ยวเราดู reward หน่อยละกันนะครับถ้าขึ้นไปนะครับ เป็น Platinum 2เนี่ยเราจะได้ โอ้เราจะได้หินส้มด้วย22อันเนี่ยน่าสนใจอ่ะเดี๋ยวลองแข่งอีกอันนึงแล้วกันนะ ลองดูจะเจอกับทีมไหน เจอกับทีมพลัง 90,000 กว่า ก็คิดว่าน่าจะผ่านไปได้นะเพราะว่า ห่างพอสมควรนะครับ เกมนี้ค่อนข้างยืดหยุ่นนะเราสามารถที่จะอัพจาก สมมุติเราไม่อัพเราไม่เล่นตัวนี้แล้วเราไปเล่นอีกตัวหนึ่งเราสามารถ เหมือนเป็นการ reset ตัวละครได้นะครับ ตัวที่ไม่เล่นแล้วเราสามารถที่จะลด เหลือเลเวล1ได้นะครับแล้วก็ได้ค่า EXP กลับมาเนาะแล้วเราเอา EXP ตรงนี้นะครับไปเพิ่มตัวละครอื่นที่เราต้องการเล่นได้ครับจะได้ไม่ต้องมาอัพทุกตัว โอเคได้รับรางวัลนะครับเคลมไป โอเคได้หินส้มมา22ชิ้นนะครับ เปิดเลยดีกว่า เปิดเลยดีกว่า เปิดอยู่อันนี้เนาะ หินส้มก็จะได้ เราสามารถที่จะเปิดสมุด สีส้มได้นะครับ เปิด 10 ไปเลยเนาะทีละ 10 ไปเลย นะครับ โอเค เปิดทีละ 10 ไปเลยครับ จิ้มไปเลย ปึ๊บ ได้ตัวอะไรครับ ได้รับ 5 ดาวมา 5 ดาวเช่นเดียวกันนะ 5 ดาว โอ้ ไม่ดีเลยครับ อ่ะ ขออีกทีหนึ่งครับ ไปเร็วๆเลยนะ โอ้โห ไม่มี 5 ดาวเลยครับ อ่ะเหลืออีก 2 อันครับ กดไปให้หมดเลย ไม่เป็นไร โอเคครับผม ก็ไม่ได้มีตัวอะไรดีขึ้นมาเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปเช็คอีเมลนิดนึง ได้รับรางวัลสกุลเงินดิจิตอลนะครับ ทำไมถึงได้รับรางวัล อ่ะ claim all โอเค24 เหรียญ 24 เหรียญนี่มัน แปลงได้เป็นกี่บาท เดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงนะ 24 เหรียญ เวลาเราทำก็ต้อง swap นะ อ่ะ 24 เหรียญก็กว่าเรา max เลย ก็ได้ประมาณ 8.655 นะครับ USDT ก็ถือว่าไม่น้อยนะครับ โอเค เหมือนมาเริ่มต้นใหม่นะ เพราะว่า เอาเงินที่มีอยู่เนี่ยไปซื้อตัวละครไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ อ่ะ งั้นกลับมาดูที่ ตัวละครนิดนึงเนาะ ถ้าเราพูดถึงว่า ตรงนี้เนี่ยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ อยากมาเล่นนะครับ จริงๆต้องบอกก่อนนะ ว่าเกมนี้เล่นฟรีได้นะครับ เข้ามาเล่นโดยที่ไม่ต้องซื้อตัวละครเลยนะครับ อย่างเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับ อย่างทีมของผมเนี่ย อย่างเงี้ย นะครับ มันคือตัวฟรีทั้งหมดเลยนะ เนี่ยมันคือตัวฟรีทั้งหมดเลยนะ ตัวที่อยู่ในเกมเลยนะ ยกเว้นดาโก้ขอโทษที แต่ว่าเดิมเนี่ยผมใช้ตัวนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวนะ ใช้ตัวนี้ นะครับ ชี้อยู่เนี่ย นะครับ ใช้ตัวเนี้ย ตัวนี้เป็นตัวฟรีนะครับ ที่อยู่ในเกมนะครับ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้อง เสียเงินเลยนะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากเล่นเกมไปด้วย แล้วก็พอจะมีรายได้ไปด้วยนะครับ คือมันก็จะมีฟังก์ชันในเรื่องของการ Play to Earn ด้วยนะครับ ก็คือตัวนี้ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้แนะนำการลงทุนนะครับ อันนี้เป็นเพียงมาเล่าให้ฟังเฉยๆว่าในตัวเกมเนี่ยมันมีฟีเจอร์ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็เรามาดูได้ นะครับ อ่ะอย่างดูตัวแรกอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวจะสอนวิธีดูนิดนึงนะครับอย่างตัวแรกเนี่ยนะครับก็ ราคาก็คือราคาตรงนี้เนาะราคาเต็มเขาบอกว่า40 USDT นะครับอันนี้เป็นหน่วยเป็น USDT นะ อันนี้ราคา ตอนนี้ณปัจจุบันเนี้ยก็คือ30 USDT นะครับ และ เขาจะปันผลทุกๆ24ชั่วโมงนะครับ24ชั่วโมงเขาจะให้มา 2.4 LOCC นะครับก็คือเป็นเหรียญของเกมเขานั่นแหละ นะครับโดยที่มันมีมูลค่าประมาณ 0.8421 USDT หรือ32 บาทนั่นแหละประมาณเนี้ยนะครับ คราวนี้ผลรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับ ถ้า ปันผลทั้งหมดแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วเราจะได้มาทั้งหมด144 LOCC นะครับหรือประมาณ 50.5296 USDT นะครับหรือประมาณ 1,920 บาทนะครับเราคำนวณจากตรงนี้ก็ได้ครับถ้าดูเร็วๆนะครับว่าเอ๊ะมันจะคุ้มหรือไม่คุ้มหรืออะไรยังไงนะครับสมมุติเราจ่ายตรงนี้ไป30นะครับแล้วเราจะได้กลับมา50นะครับประมาณนี้นะครับวิธีการดูแบบเร็วๆก็คือดูประมาณนี้ นะครับพูดง่ายๆคือเราก็น่าจะกำไรประมาณสัก20นะครับ อย่างเงี้ยนะครับอย่างตัวเนี้ยเราลงทุนไป72ซื้อตัวนี้นะครับแล้วเราจะได้กลับมา168นะครับ ข้ามไปดูตัวแพงสุดหน่อยเลยแล้วกันตัวเนี้ยนะครับเราลงทุนไป 1,180 นะครับแล้วเราก็จะได้กลับมา 7,000 กว่าประมาณอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ทุกอย่างมีความเสี่ยงหมดนะครับเตือนเพื่อนๆที่เล่นนะครับ บอกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเกมนี้เล่นฟรีได้แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะลองเล่นแล้วก็แบบมีรายได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับทางเกมก็มีฟีเจอร์ตรงนี้อยู่นะครับแต่ว่า ก็ไม่ได้แนะนำให้ลงทุนนะครับใครรับความเสี่ยงได้ก็เล่นไปนะครับ ใครที่คิดว่า ขอเล่นไปก่อนลองดูก่อนนะครับก็เล่นฟรีได้นะโอเคนะครับผมตรงนี้ก็ต้อง ประมาณความเสี่ยงเอาเองนะครับ นะเพราะนั้นคอนเซปต์ในการดูเนี่ยมันก็เหมือนกันนะครับอย่างตัวนี้ก็เราก็ดูจากตรงนี้นะครับแล้วก็ดูผลลัพธ์ที่จะได้ออกมาประมาณนี้ นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็ต้องดูจำนวนวันด้วยนะ ว่า ถ้ายิ่งนานเข้าเนี่ยนะครับยิ่งนานวันไปเรื่อยๆเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังในจุดนี้ด้วยเนาะ โอเค อ่ะงั้นก็คลิปนี้นะครับ คงยังไม่มีอะไรนะครับเพราะว่าเพิ่งจะกลับมาทำคลิปนี้เป็นคลิปแรก จากไม่ได้ทำมาหลายเดือนมากนะครับ ผมเองก็เพิ่งจะ กลับมาจับเกมนี้แล้วก็ลองมาเล่นดูแล้วก็ลองมาซื้อตัวใหม่ดูนะครับยังไม่ได้ศึกษา อะไรที่ใหม่ๆเพิ่มเติมเลยนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาว่ากันใหม่เนาะโอเคงั้น คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ